ก็สวัสดีนะครับแฟนเพจของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน อันนี้เป็นเปตองเล่นกันสนุกสนุกที่หมู่บ้านพฤกษา20นะครับ ก็เป็นวันเกิด ไอ้บอย100ลูกด้วย ในกลุ่ม ที่เล่นด้วยกันก็คงรู้จัก กลุ่มที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ ตอนนี้เป็นคู่ตัด เข้ารอบ สอง ระหว่าง เมฆกับพิมพ์กับนักเคิร์กกับ พี่หมีครับ แต้มตอนนี้เสมอกันอยู่ที่4-4พี่หมีเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เหมือนกำลังจะเสียเปรียบแต่ว่า เมฆเข้ามา ปิดทางเมื่อกี้ลูกเลยกลายเป็นได้เปรียบเลย เนี่ย ตกลงใครได้แต้ม โอ้ได้แต้มเดียวโอเคเสียแต้มเดียวลูกเมื่อกี้กันดีมากเลย นี่ก็เป็นหัวที่2ที่3แล้วครับ แต้มพี่หมีนำไป5-4แล้ว อันนี้ก็เป็นเปตองจัด mini open เล่นกันสนุกสนุกนะครับที่จริงวันนี้ว่าจะจัด open แต่เห็นฝนเมื่อคืนนึกว่ามันจะไม่หยุด ก็เลยไม่ได้จัดก็เห็นพอเห็นคนเยอะก็เลยเปลี่ยนใจจัดกันเล่นสนุกสนุก อันนี้ตัดเข้า8ทีม และอีกทีมหนึ่งก็คะแนน9-8ครับ โอ้พี่สายันกับลุงเป วุฒิกับผู้กองตก ก็ ไม่ใช่มืออาชีพเล่นกันสมัครเล่นสนุกสนุกน้องพิมพ์เข้าเปตองดีมาก เขาจะตีเพื่อเปลี่ยน ตีถูก น้องพิมพ์จะเข้ามาใหม่ลูกหนึ่ง ถ้าเข้าเปลี่ยนก็ได้เปรียบ เปลี่ยนครับ ก็ถือว่าเข้าดีมากบางลายด้วย คะแนน5-4พี่หมีเข้ามา โอ้กะชนลูกตัวเองหลุดออกมาแล้วครับ
แล้วก็มาเสียรอบนี้ก็พอแล้วไม่เล่นแล้ว
พี่หมีเข้ามาอีกลูกหนึ่ง
เดี๋ยวให้มันจบนี่พี่ก็ไม่เล่นแล้วให้มันจบก่อน
ก็เปลี่ยนครับ
เพราะพี่ยังเข้าอยู่ไง
ก็
โอ้โหคุณวัดไปเดี๋ยวอยู่ไหน
สำหรับกติกาเปตองเขาจะนับลูกที่อยู่ติดใกล้แก่นที่สุดคือลูกได้ครับ
ไม่นู่น ไปดูไอ้ตีเต้น
เมฆตีเปลี่ยนครับ
เขาเขินนะแกไปพูดเขาเขิน แกก็ได้ไปพูดเขาเลยเขิน
นะครับ น่าจะเข้าครับเพราะว่า ลูกหลุด
ก็แกไปพูดอย่างนั้นนะวัดเขาก็เขินดิเขาก็
ก็ต้องเข้ามาใหม่อีกลูกหนึ่งครับ
นะ ตีจอดตีคาตีปั๊บอยู่ตรงไหนก็โดน
ตอนนี้ลูกของนักเคิร์กเข้ามาลูกข้างบนเปลี่ยนครับแต่เปลี่ยนห่างถ้าน้องพิมพ์ชนโดน2แต้มเลย
เอาแล้วมึงโตตาม
2 แต้มแล้วครับ
พอมาเล่นตอนหลังนี่บอก
ในมือ เมฆเหลืออีกอยู่2ลูกจะทำแต้มเพิ่มได้หรือไม่ ก็มาดูครับ
นะมึงยังโทรตามมันอยู่เลยบอก
ก็เหมือนจะได้
อ๋อมันมา
ก็มาอีกลูก วัดเอานะครับว่าได้หรือไม่ได้ ลูกสี่มีปัญหาครับได้แล้ว3แต้ม
เห็นตั้งแต่ตอนมันไว้ผมยาวอ่ะ
แสดงว่าสูสีมากครับ
มันยังมาเล่นเปตองอ่ะไอ้ที่เห็นอ่ะเวลาสีอะผมมันยาวนะ
มาชมรอบต่อไปเมฆ เมื่อสักครู่นี้ ทีมของน้องพิมพ์ แซงขึ้นนำมาแล้วเป็น7-5นะครับเมื่อกี้ได้3แต้ม ที่มีจะเข้ามา ถ้าเข้าเปลี่ยนก็คือได้เปรียบ พี่หมีเข้ามา ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเสียเปรียบ2แต้ม เข้ามาเปลี่ยนแท็กลูกตัวเองเข้ามาด้วยอีก1ลูกเลยใครตอนนี้เป็น ได้2แต้มอยู่ครับเขาต้องโยนให้หมดคนละ3ลูกในมือกันทั้ง4คนก็จะนับแต้มกันว่า ลูกใครอยู่ใกล้แก่นกว่ากัน ลูกนี้น้องพิมพ์เข้ามาตัดดีมากเมฆจะเข้ามาตี ถ้าตีถูกก็จะเปลี่ยนเกม ตีถูกครับ นักเคิร์กก็จะตีเพื่อเปลี่ยนครับถ้าตีถูกได้เปรียบ ก็ถูกครับน้องพิมพ์ต้องไปเข้ามาใหม่ อันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นการ เล่นเปตองแบบบ้านๆซ้อมมือ เล่นสนุกสนุกแบบไม่เชิงไม่ใช่พวกมืออาชีพเขาเข้ามา นั่นก็จะตีถ้าตีถูกก็ ตีผิดครับเสียเปรียบแล้วลูก ก็ยังตีได้อีกลูกหนึ่งโอเจ ในมือเมฆเหลือ2จะตีหรือไม่ ก็พอดีวันนี้เป็นวันเกิดของบอยที่เล่นเปตองในหมู่บ้านนี่เลยครับเขาก็เลยจัด โอเพ่นเล่นสนุกสนุกกันทางนั้นก็มีกิน ก็ทีมตกรอบก็หนีกลับบ้านก็เหลืออีกนิดๆหน่อยๆเล่นกันสนุกสนุก นะครับ จะดูว่าเมฆจะเข้ามาได้ไหม ถึง จะดูว่าพี่หมีจะเข้าหรือจะตี ตีครับ ถาม หัวหน้าทีมละตี โอ้ไม่โดนครับ ที่จริงแต้มตอนนี้เขาได้แล้วนะครับที่เขาวัดเขาจะวัดเพื่อตี จะเอา2หรือ3รับ2ครับเขาจะเพื่อจะเอาลูกจอดครับถ้าจอดได้ก็จะรับ3ซื้อ2แต้มครับ ก็แนะนำก็9-5
เหรอ
มาชมรางต่อไปครับน้องพิมพ์เข้ามาเข้าดีมากได้เปรียบ เนี่ยเข้าไปตองในโซนดีมากเลยพี่หมีเข้ามาหลุด
เป็นเนินเป็นเนินลง
หมีเข้ามาอีกลูกหนึ่ง
เออ
ก็ยังไม่เปลี่ยนครับ
โอเค
สงสัยนะเคิร์กจะต้องตี มาดูนะครับว่า
พี่ยานแพ้เหรอ
ถ้าตีก็เปลี่ยนครับเพราะว่า โอ้โหเปลี่ยน น้องพิมพ์ต้องเข้ามาใหม่ ถ้าเข้าเปลี่ยนได้เปรียบมากเพราะว่าลูกในมือเหลือเยอะกว่า
พรุ่งนี้ว่าจะไป
ไม่ถึง
ไม่ให้เข้าเลยเดี๋ยวเขาหา
ก็จะเข้ามาอีกลูกหนึ่งครับ ก็เปลี่ยน แซะมาเปลี่ยน นาเคิร์กจะตีมาเพื่อเปลี่ยน
ตอนเย็นล่ะ ตอนเย็นจะไปทำไม
ก็ตีเปลี่ยนครับ นี่เหลืออยู่ในมือ
กูต้องเชื่อมันด้วย
เขาจะตัดสินใจตีหรือเข้าดูตี
ลูกพี่
ตัดสินใจตีครับ ตีพลาด
มันไม่ไปธุระไหนเมื่อวานนี้นะฉันรอมันมันไม่มา วอนนะ
ตอนนี้ต้องเข้ามาแล้วครับ ว่าตีถ้าตีสวนตีไม่ถูกจะเสียเปรียบลูกว่า2แต้มเลย ถ้าพี่หมีเข้ามาก็จะได้เปรียบ เมฆก็ต้องตีครับ หลุด เสียเปรียบลูกเลยครับเพราะว่าลูกนี้หลุด ก็มีลิงนะครับ ลิงอยู่นี่ตัวหนึ่ง
แต่เต้นต่อสิอ่ะ
นี่
เดี๋ยวจะเรียกต้ามาเต้นด้วยต้ามาโชว์หน่อยดิลูก
ตอนนี้ ทีมเมฆได้หนึ่งแล้ว เข้าแต้มหนึ่งเกม
เอางี้เลยดอกไม่ได้หรอก
ได้แต้มเดียวไม่เกมครับ
ลูกเกมนะ
ตอนนี้คะแนนนำมาที่10-5แล้วนะครับ น้องพิมพ์จะขึ้นต่อคะแนนนำ10-5ได้เปรียบเยอะตอนนี้ เหลืออีกแต้มเดียวก็จะเกมเข้าดีด้วย น้องพิมพ์เข้าไปตองดีมากเข้าไม่ค่อยหลุด หลุดนิดหนึ่งครับ ลูกนี้เข้าหลุดแต่ก็มันก็เสียเปรียบในเชิงลูกมันเบียดกันอยู่ มือตีต้องตีคัดออกอย่างเดียว โอ้โหตีออกสวยมากนะครับ ดูถ้าน้องพิมพ์เข้ามาตัดได้อีกลูกได้เปรียบเยอะ โอ้เปลี่ยนด้วย เข้าไปต้องดีมาก อ๊บ น้องพิมพ์เข้ามาถ้าเปลี่ยนได้ลูกนี้จะได้เปรียบ ขนาดหนักเพราะว่านักเคิร์กจะต้องตี ลูกนี้หลุด เมฆ ตีถูกเหมือนกัน พี่หมีต้องเข้าให้เปลี่ยนครับถ้าเข้าไม่เปลี่ยนจะเสียเปรียบลูกทันที เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนสวยด้วย ไม่ถึง เมฆจะตัดสินใจตี เข้าไปตอง พี่หมีจะเข้ามาตอนนี้ได้หนึ่งอยู่ เข้ามาลูกที่สองครับ คะแนน ตอนนี้ ได้2แต้ม แต้ม3แต้ม3อาจจะได้วัด3ก็ต้องเป็น8-10แล้วครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นรอบตัดเข้าสู่รอบ8ทีมอยู่นะครับ คะแนนของนาเคิร์กกับพี่หมีไล่ขึ้นมาเป็น8-10แล้ว ทางฝ่ายเมฆกับน้องพิมพ์ต้องการอีกแต้มเดียวอันนี้เล่นเกม11แต้มนะครับ
มารับย้อนกลับไปหนักอีกเล่นแม่งถึงเช้าอีก
พี่เหมยกำลังจะโยนออกมาครับ
ไปทำแล้วเทรองเท้าเน่า
เข้าลูกนี้สวยมาก ดู
เปตองเขาจะให้เป็นเราไปเล่นหรือเปล่า
หลุดเยอะเลย
ไม่รู้สิเขามี ตั้งปีแล้วป้าและป้าหลาไม่ได้ไปงานมีป้าหลา
นี่ต้องตีแล้วครับ
ไม่ก็ดูว่าเขาใครจะไปหรือเปล่าจะมีคนไปเล่น
ตีดีด้วย พี่หมีจะเข้ามาครับลูกเหลือเยอะกว่า ถ้าเข้าเปลี่ยนก็ถือว่าจะได้เปรียบ ไม่เปลี่ยนโดนหินพลิก ลูกนี้ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนจะเสียเปรียบลูก
เนี่ยเขามีชื่อไงใช่ปะล่ะ
ไม่เปลี่ยนโอ้เปลี่ยน น้องพิมพ์ต้องมาแทง ลูกตัวเองด้านนี้ถ้าแทงได้ก็ได้เปรียบ น้องพิมพ์ได้แล้ว ให้เขาจะวัดเพราะว่ามันสูสีกันมาก
สองน่า
มาดูว่าใครจะได้
นี่สามด้วยนี่ตีได้
จะมาหรือไม่มา กว่าจะเสร็จก็เที่ยงเลย เปลี่ยน
นี่เหมือนได้2แต้มแล้วครับ ลูกดันขึ้นมา
นั่นแล้วกัน
ได้คะแนนตอนนี้นำตามมา9-10แล้ว ก็ดูบรรยากาศ ก็เล่นกันแบบสนุกสนานครับ ไม่ได้เกมซีเรียสเอาแพ้ชนะกัน มุ่งหวังขนาดนั้น ตอนนี้คะแนนไล่มาเป็น9-10แล้วนะครับจากคะแนน โดนนำมา5-10ลูกกลมๆมันก็คือของไม่แน่ พี่หมีเตรียมเข้าวงมา ให้ดู ลีลาประกอบศิลป์ถ้ามันเห็นกล้องก็หยุด <laughs> พี่หมีเข้ามา โอ้ยังงอเข้ามาดีมาก มันตื่นกล้องครับเบอร์18 <laughs> มันเต้นเป็นลิงไง น้องพิมพ์จะเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนได้ด้วยเข้าไปตองดีมาก นาเคิร์กต้องตีครับ นาเคิร์กตีไม่เปลี่ยน ตีอีกลูกหนึ่งอ้าว มีผิดสองลูกแล้ว ต้องตีเพราะว่าลูกนี้เป็นลูกเกม เกมมาพลิกตรงนี้ครับตรงหน้าเคิร์กตีไม่ถูกสองลูก โอ้โห ก็เอาแก่นออกไม่เสียแต้มครับก็รักษาเกมไม่ได้เมื่อสักครู่เกิดอาการน้ำลายหกครับ เพราะจริงๆลูกเป็นต่อเยอะ จะเกมได้อยู่แล้วแต่ว่า เขาตีออก ทางโน้นเขาก็บอก อันนั้นคือตัดไว้อีกคู่หนึ่ง
เป้มีแมวมองอยู่นะพยายามดีๆหน่อยนะลูก มีแมวมองอยู่
พี่มีก็
แม่ตั้งใจเล่นหน่อยแมวมอง
พี่มีเข้ามา
ตั้งใจหน่อยชนะไอ้วุฒิให้ได้หน่อยให้มันเสียงเงียบหน่อย
ได้ผมจัดการให้
เออ
น้องพิมพ์จะเข้ามา
พูดทำไมล่ะทำไมล่ะ
พี่มีเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนสวยงามมากเลย
หัวแกนี่ตลกว่ะ นี่มาเขียนจมูก ประหยัดเอาลูกไว้ในนี้ทำไมอ่ะ
พี่หมีเข้าเปลี่ยนอย่างเดียวถ้าเข้าไม่เปลี่ยนจะเสียเปรียบครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนข้างล่างสวยดี น้องพิมพ์จะเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนเหมือนกันครับเปลี่ยนสวยมาก เคิร์กต้องตีครับ ตีถูกก็จะได้เปรียบลูก นั่นแหละ ไม่ถูกครับตีผิดอีกแล้ว รอบที่แล้วก็ตีผิด ผิดอีกแล้วครับสองลูกซ้อนแต่ลูกนี้ตีถูกก็ยังเสียเปรียบอยู่ครับเพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งจะเหลือลูกสี่ลูก นาเคิร์กจะตีลูกที่สามครับตีที่เปลี่ยน โอ้ตีผิดสามลูก จะตีแก่นครับแต่ตีไม่โดนคงจะเกมแล้วแหละ พี่หมีต้องเข้ามาคุม หรือตี
เจ
โอ้โห
เออ
เมฆต้องตีเจมอย่างเดียวครับตีโดนก็เจม เกมเรียบร้อยคือเป็นนั้นว่าคู่ของเมฆกับน้องพิมพ์ ชนะคู่ของพี่หมีกับน้าเคิร์ก
รีบไงหิวข้าวเล่นได้สองเที่ยว
เมฆเนี่ย
กูไม่ต้องวัดกูก็ชี้แล้วอ่ะ
ก็